เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่าน้ำแข็งเนี่ยมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ทำหน้าเป็นหุ่นยนต์หรือเป็นมินเนี่ยนหรือเปล่านะคะ ก็วันนี้ค่ะแน่นอนว่านี่คือ Gear VR นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็รู้อยู่แล้วเนอะว่า Gear VR เนี่ยสามารถทำยังไงได้บ้าง น้ำแข็งก็เคยทำรีวิวให้ดูไปแล้วนะคะ แต่ว่าคุณรู้หรือไม่คะว่า VR เนี่ยนะสามารถใส่เดินก็ได้ เออ เอางี้ดีกว่าค่ะน้ำแข็งนะจะพาไปดูนะคะว่าถ้าเราใส่ Gear VR ในชีวิตประจำวันเนี่ยจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ
เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะคะ นั่นคือการทำงานนั่นเอง ลองเลยค่ะ น้ำแข็งก็เลยอยากรู้ว่าใส่มาทำงานมาซะเลยนะคะ อาจจะต้องแบบแปลกๆกับสายตาเพื่อนร่วมงานนะคะ ว่ายายนี่เป็นอะไรนะคะ พอเรามานั่งแล้วนะ ก็เริ่มการพิมพ์งานกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ การชาร์จแบตนั่นเอง เพราะว่าสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้แบตมันหมดเร็วๆนะคะ ก็เลยลองหารูเสียบนะคะ เสียบชาร์จแบตนั่นแหละ โดยไม่ถอด VR ออกจากหัว ก็จะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ารูมันอยู่ตรงไหนกันแน่อะแต่ที่สุดก็ใส่ได้นะคะ เฮ้โอเค เริ่มพิมพ์เลยดีกว่า ในการพิมพ์นะคะ ใครที่เป็นคนที่พิมพ์สัมผัสพิมพ์ถนัดอยู่แล้วก็ง่ายๆเลยนะคะ เราก็ถ้าเรายังรู้สึกว่ามันไม่ชัดเราก็กดหมุนนะคะ ปรับโฟกัสเลื่อนซ้ายขวาได้เลยนะคะ ตามความถนัดจนกว่าโฟกัสนั้นจะชัดที่สุดนะคะ แต่อาจจะไม่ชัดเท่าตาจริงนะ อืมอ่าน้ำแข็งก็นั่งทำงานไปนะคะ นี่เป็นการรีวิวเวลาที่ท่านั่งนะคะ ที่เจ้านายอยู่ และนี่เป็นท่านั่งในตอนที่เจ้านายไม่อยู่นะคะสำหรับใครที่ใส่มาทำงานอาจจะต้องในชีวิตจริงเนี่ยอาจจะต้องคิดแล้วคิดอีกนิดนึงนะ เพราะว่าอาจจะโดนบอสคอมเมนต์ได้ ทีนี้นะคะมาดูกันว่านี่น้ำแข็งก็อยากรู้ว่าเฮ้ยฉันจะใส่แต่งหน้ายังไง จริงๆมันมีข้อดีนะ เพราะว่าเราไม่ต้องลงอายไลเนอร์หรือว่าคอนซีลเลอร์กบถุงใต้ตาแพนด้าของเราเลยนะ นอนดึกแค่ไหนก็ไม่มีใครเห็น แล้วก็แค่ทาแป้งดูสิแค่ข้างล่างแฮแล้วลองทาลิปกันดูนะคะ ด้วยพื้นที่ปากอันใหญ่มโหฬารของน้ำแข็งนะคะ ก็เลยทาปากได้อย่างไม่มีปัญหาเลยอืมเป็นไงล่ะ ทีนี้นะคะ น้ำแข็งก็เลยอยู่ดีๆนะ เกิดอาการอยากจะถ่ายนะขึ้นมาก็เลยลองรีวิวให้ดูซะเลยนะคะ ลองเข้าไปแล้วเนี่ยพบว่ามันสามารถใช้ได้ดีเลยแหละ ระหว่างที่เราทำธุระอยู่นะคะ เราก็สามารถฆ่าเวลาด้วยการดูภาพนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาและเล่นเกมอย่างสุดเหวี่ยงเลยนะ แต่การใช้ สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยต้องระวังดีๆนะคะ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะผิดเป้าหมายนะคะ ไม่ตรงเป้าหมายอาจจะเกิดภาพไม่ดีเกิดขึ้น แล้วดูสิพอตอนออกมานะคะ น้ำแข็งถึงกับหมดแรงเลยอะเพราะว่ามัวแต่นั่งนานนะคะ ใช้เจ้า Gear VR เนี่ยเล่นเกมนานเกินไปด้วยนะคะ ก็เลยเอาซะหมดแรงนะคะ แขนขานี่ชากันเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้นะคะก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราออกไปข้างนอกนะ แล้วไปเดินดูมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็เลยเนี่ยค่ะ ลองใส่เดินดู แต่ว่าก่อนจะใส่เดินเนี่ยก็ฝึกเดินมาพอสมควรนะ ระวังนะคะ ใครที่อยากจะลองเนี่ยก็ใช้ความระมัดระวังระวังโดนรถชนค่ะ หรือว่าหนูๆเด็กๆก็อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ ทีนี้นะคะ เดินบนถนนธรรมดาเนี่ยมัน advance ไปก็เลยนี่เลยเดินขึ้นรถไฟฟ้ามันซะเลยนะคะ ก็มีมึนๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เกือบจะชนใครหลายๆคนเหมือนกัน อ่ะ ทีนี้พอมา นี่นะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีขอบอกก่อนนะ อย่ายืนนะคะ เอาหลังพิงเสานะคะ ในกรณีที่คนเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นการกินพื้นที่ อ่ะ น้ำแข็งก็ขึ้นรถไฟฟ้าไป ยังไม่ถึงสถานีก็อ่ะดูรูปไป ฟินมากเลยนะคะ หมุนซ้ายขวาหน้าหลังเงย มองทุกอย่างเลยนะคะ รู้สึกว่าเออมัน มันดีนะ สนุกดีอะ เป็นการใช้เวลาที่แบบสนุกมากเลย นี่นะคะ แล้วก็สามารถปรับมาเป็นโหมดมองภาพวิว หรือว่าภาพปัจจุบันได้นะคะ โดยออกจาก เกมนั่นเองอ่ะทีนี้การนั่งเล่นเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึงนะว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่ต้องทรงตัวมากนะคะ แต่ถ้าเราหมุนซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยมันไม่สามารถดูได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะสิ่งที่สงสัยก็คือการกินนะคะ สิ่งที่เป็นหลักในชีวิตประจำวันเนี่ยน้ำแข็งก็เลยลองไปเดินซื้อมานะคะ ก็มีแม่ค้ามองเล็กน้อยนะคะ ว่าอย่างนี้ตัวอะไรทำอะไรอยู่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ กินนะคะ ของชอบนั่นเอง จะมีปัญหานิดนึงนะตอนที่ เนี่ยตอนหยิบของรับของจากพ่อค้าแม่ค้าไม่เท่าไหร่ แต่ว่าตอนที่รับเงินทอนนะคะ เราก็ต้องนับเหรียญเนี่ยต้องดูดีๆนิดนึงนะ เพราะว่าดูนี้ต้องออกมาใกล้มากเลยอะ อืม ทีนี้ได้ของมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวการกินให้ดูกันนะคะ ว่าการกินจะเป็นยังไงงำ อร่อย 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 อร่อยอะ ไก่ทอด กินด้วยกันไหม นี่ อร่อยมากเลยค่ะวันนั้นนะคะ แบบกินเหมือนไม่ต้องแคร์สายตาใคร เพราะมันมองได้แค่ภาพมุมตรงไงค่ะ <laughs> อร่อยมาก ทีนี้นะคะ การช้อปปิ้งเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลย เพราะน้ำแข็งไปช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตนะ สามารถกินขนมอะไรก็ได้ หยิบขนมอะไรก็ได้ที่อยากกินนะคะ เพราะกล้องเนี่ยมันไม่ได้โฟกัสชัดขนาดเห็นข้อมูลโภชนาการที่อยู่หลังซองนั่นเองนะคะ ก็เลยหยิบเลยค่ะ ไม่ได้ดูแคลอรี่เลยนะคะ ว่าเท่าไหร่ หยิบเท่าที่อยากหยิบเลยค่ะ ฟิน
Just like we're famous. Just like we're famous.